หมดแล้วครับ เกลี้ยงออดหลอด ใหม่ดีปันยังนะครับ ล่ามไปหอดกอไผ่ แต่พอเพียงดอกฝนตกมาเดี๋ยวมันก็ปงใหม่นะครับ สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนและพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักสู้ผู้สู่คน หลังจากลุงสุมไม้ไผ่ก่อไผ่แล้วเรียบร้อยเนาะครับเนาะลุงก็สิพายางรอเบิ่งต้นไม้ในหน้าที่ปลูกไว้บ่ได้มาเดือนกว่าๆคือมันตายเบิดแล้วก็บ่ฮู้จักไปรอน้ำกัน นี่ปอเทืองนะครับ ลุงวานถิ่มไว้ละล้ออย่างเดียวกลับขึ้นมาแล้วโอ้ยมันแก่เบิดแล้วแห้งเบิดแล้วนะครับ ลุงก็เฮ็ดถนน อ้อมไปเบิดครับเนี่ยถนนใหญ่ๆอ้อมหน้าเลยรถแล่นอ้อมได้ นะครับ เป็นคันแทนาทองคำ นี่คือบ่อบาดาลครับสูบน้ำโดยโซลาร์เซลล์ หดต้นไม้ นะครับขึ้นหอสูงนะครับไหลไปทั่ว เบิดครับที่อยู่นี่14ไร่ แต่ว่าทั่วมันก็บ่ เพียงพอหรอกครับ เพราะว่ามันใส่น้ำหลายแต่ลุงบ่ได้มาควบคุมอยู่ประจำ นะครับมีตั้งแต่ตากับยายเพิ่นก็เฒ่าแล้วอายุสิ80 ปีแล้ว เฮ็ดบ่ไหวดอก ไม้ไผ่มากองถิ่มไว้ว่าสิเผาถ่านก็บ่ทันได้เผาจะไม้นะครับ นี่ด้านนี้ก็ ปอเทืองแห้งหมด นี่คือคันแทนาทองคำ คันบักใหญ่ครับรถกับเขามาได้คือกันคันที่เขานี่ครับแต่มันเขาบ่ได้ละมันหก นะครับต้นกล้วย ต้นมะพร้าวน้ำหอม นะครับตายเบิดลุงบ่ได้มาเดือนกว่าๆนะครับเนี่ยต้นมะทุเรียน ตายแห้งคอรอเลยนี่ นะครับ มะพร้าวน้ำหอมก็4 ปีสิเข้า5 ปีแล้วนี่ ก็บ่ค่อยใหญ่ครับเพราะว่ามันบ่พอน้ำนะครับปลูกทุกอย่างสุดแนวอยากกินหยังก็หามาปลูกแล้วครับ กล้วย ก็ได้4 ปีแล้วกล้วยซุ่มนี่ก็ได้เข้า5 ปีละขึ้นโค่นหมดละ เพิ่งเป็นโรคตายพ่าย เจ้าของก็บ่ได้มาเลาะ อีเกียกินเนี่ยกระลอกกินเนี่ย อันนี้ก็มอนเบอรี่ นะครับมอนเบอรี่ บ่พอน้ำแห้งเหี่ยว เต็มอยู่มอนเบอรี่ดกปันยังเอารถนี่ นะครับ ดกคักคนนะ ตั้งแต่ ลุงก็บ่ได้หัวซ่าดอกมันสิอยู่จังไดก็อยู่จังซี่ล่ะ เนี่ยทุเรียนต้นนี้กำลังงามลุงบ่มาแห้งตายเบิดแอเสียแดดเผามัน น้ำก็บ่เพียงพอนะครับตาก็ยายเพิ่นก็บ่ได้มาเบิ่งให้ คุ้มน้ำบ่เปลี่ยน โค่นนี่ก็ผักหวานป่าพ่วมสิปงครับนี่ถือฝนแล้วเดี๋ยวกำลังแตกยอดอ่อน ผักหวานป่าหลายต้นอยู่ มันเป็นต้นเก่ามันครับเนี่ย เป็นต้นเก่ามัน ต้นใหญ่ไม่อยู่ต้นหนึ่งข้างใน นะครับก็เก็บกินสิแหละครับบ่ต้องไปซื้อของตลาดตะลี่มันแพงนะครับกินก็บ่เท่าใดดอก กล้วยเครือนี่ อีเกียกินนะครับข้อหักบัดเนี่ย สุกข้าต้นนะครับ เจ้าของบ่ได้มากก็ปล่อยให้มันแห้งไปเป็นอาหารของสัตว์ไปทำบุญร่วมกันไปแบ่งปันกันกิน นะครับ ดกคักบ่ครับมอนเบอรี่ นะครับสุก กำลังสุกครับแดง กำลังสีดำ นะครับอีกจัก 2-3 มื้อ คงสิพอดีกินนั่นแหละแต่ว่าผู้ใดบ่หัวซ่ากินนะครับ ลุงก็บอกได้อยู่ยายกับตาก็บ่ได้มาเบิ่ง ต้นนี้ก็โอ้ยมันอยากยั่งอยากรอดคักเนี่ยมักทุเรียนสิรอดก็บ่รอดเนาะ นะครับ มักทุเรียนต้นนี้ก็กำลังงามกำลังใหญ่ ตายเสร็จลุงบ่ได้มา เสียดายอยู่บ่ไปหยังดอกนะครับ เนี่ยคันแท่หน้าอ้อมหมดครับลุงเห็ดบักใหญ่ได้เนี่ย ยามรถจะเข้ามากน่าจะเข้ามาได้อยู่ดอกให้มันต้นไม้ใหญ่กว่านี้ก่อน นะครับตัดแต่งกิ่งดีๆ นี่ เหลือที่เป็นพื้นที่เฮ็ดนาอยู่แค่2 ไร่ครึ่งครับ2 ไร่ครึ่ง ไอ้นี่ก็ยาวไปหอดพุ่นนะครับก็สิประมาณไร่หนึ่งนี่ละนี่ ให้นี่ก็ไร่หนึ่ง ครับต้นไม้ก็ทั้งปลูกแน่ทั้งเกิดเองแน่นะครับต้นสักมื้อนี้มันเกิดเอาเองครับมื้อนี้ นะครับ แต่อย่างหน้าลุงมาปลูกอยู่นี่อย่างหน้าได้2 ปีเนี่ย2 ปี จะรอดบ่รอดบ่เนี่ย ต้นแดงกำลังแตกยอดใหม่เนี่ยครับให้หน้าให้นี่ก็ ไร่หนึ่งไร่กลัวๆน้อยๆนี่แหละ นะครับ รวมแล้วก็จะ2 ไร่ครึ่งว่ากินอยู่หรอกครับเฮ็ดดีๆให้มันงามๆจักหน่อยก็ได้ข้าวปีละ30 กระสอบ30 กว่ากระสอบก็กินบ่หมดแล้วนะครับบ่ได้ซื้อเขากิน ข้าวสะอาดปลอดภัยเขาปลูกเองนะครับบ่ต้องใส่สารเคมีคือยาฆ่ายุงฆ่าหญ้าบ่ต้องเลย นะครับลุงบ่ใส่ยาฆ่าหญ้าหยัง ใส่แต่ปุ๋ยเคมีปีละกระสอบ ปุ๋ยยูเรียมาออยตอนหว่านใหม่ๆเนี่ยก็15 กิโล เขาได้60 มื้อก็เอาสูตร 16 20 0มาหว่านอีก15 กิโล เขากำลังสิตั้งท้องนะครับ กำลังเขาเรียกว่าต้นกลมนะครับกำลังสิตั้งท้องก็เอา สูตรเสมอนะครับมาหว่านอีก15 กิโล แค่นั้นเองนะครับรวมแล้วก็ อยู่ราวๆกระสอบนึงนี่ละ พอเลย นะครับเฮ็ดหลายขาดทุน นะครับเราควบคุมราคาบ่ได้แม้แต่ราคาต้นทุนก็ควบคุมบ่ได้ราคาขายเราก็กำหนดเองบ่ได้พร้อม จักเจียวยังมาหล่ำมารวยกับมันเห็ดไห้เห็ดหน้านะครับเห็ดแต่พ่อได้กินนี่แหละ นี่ผักหวานป่าเนี่ยลุงก็ ซื้อ ในมันมาหยอดใส่กับไอ้ ต้นแดงน้อยนะครับซื้อต้นแดงน้อยๆต้นละ5 บาทมากเอาในมันหยอดแล้วก็มาปลูกนะครับนี่ได้2 ปีใหญ่ซ้ำนี่แหละต้นนี้ เนี่ยต้นหนึ่งมาปลูกใส่กับเงามะพร้าวไว้นี่ว่าจะให้มะพร้าวเป็นพี่เลี้ยง2 ปีคือกันครับนี่ ที่ต้นหนึ่งเห็ดขี้อยู่ที่รอดบ่รอด2 ปีนะครับ นี่อีกต้นหนึ่งนะครับผักหวานป่า ปลูกไว้ ถ้าเก็บกินบัดเท่าๆไปใส่บ่ได้ก็อาศัย ทักที่เที่ยกินอยู่ลำมูนี่ละ นี่ต้นหนึ่งนะครับ2 ปีคือกันนะครับอายุเดียวกันหมดผักหวานอยู่นี่ กำลังใหญ่ ต้นหนึ่ง2 ปีต้นนี้ก็ได้อยู่ข้างๆต้นมะพร้าวน้อยนี่ ต้นนี้ก็2 ปีคือกันนี่ ปลูกพร้อมกันครับ ต้นนี้ก็สูงเติบอยู่ข้างต้นแดงน้อยครับ2 ปีคือกันนี่ต้นใหญ่แล้วนี่ ปีหน้าคาดว่าสิลูดใบ เก็บ กินได้แหละครับ ต้นไม้ลุงก็ปลูกนะครับต้นไม้ธรรมชาติ ซื้อมาปลูกแน่ขอมาปลูกแน่มันเกิดเองแน่ก็จงไว้ นะครับ ปลูกให้ธรรมชาตินะครับขึ้นให้โลกให้ธรรมชาติ ให้โลกมันได้ซุ่มได้เย็นจักหน่อยเฮาก็จะได้ส้มส้นโฮมคือกันล่ะ นะครับ ลูกหลานก็จะได้เอาไป เฮ็ดบ้านเฮ็ดเฮือน ไปเผาถ่านไปหยังไปเสร็จแล้วนะครับในอนาคตเฮาบ่อยู่แล้วก็ ให้เขาดูแลต่อไปหรือผู้ใดเป็นเจ้าเข้าเจ้าของต่อไปก็ได้ นี่ต้นหนึ่ง ผักหวานเนี่ยลุงตัดหญ้าแล้วเครื่องตัดหญ้ามาตัดจำเลยเหลียวบ่เห็นว่ามันสิตายไปแล้วมันถอดยอดยาวขึ้นเนี่ย เอ้างูก็มีบาดต้นหนึ่งเนี่ย ยังห้อยๆอยู่นี่แต่ว่าบ่ตายดอกถอดยอดไม่อยู่ เดี๋ยวเบิ่งต่อไป นี่อีกต้นหนึ่งนี่ ต้นแดงบ่ใหญ่แต่ต้นผักหวานใหญ่กว่า หยอดลงน้ำกันนี่ นี่อีกต้นหนึ่งเนี่ย กำลังเบียดกันขึ้นกับต้นแดงเอามันสิรอดบ่รอด หมาก สม หมากสมก็มีมาปลูกไว้นี่ นะครับสภาพหน้าของลุงก็ได้เป็นสวน ให้หน้าสวนผสมอยากก็ยังก็เอามาปลูก นะครับ เพราะหวังสิซื้อสิขายหยังดอก เฮ็ดพ่อได้ออกกำลังกายเฮ็ดพ่อได้บ่ได้อยู่ซื่อๆมันจะได้ยืดเส้นยืดสาย เส้นจังสิบ่ยืดนะครับแต่ย่างอ้อมถือว่าเป็นการออกกำลังกายสำหรับผู้เฒ่าแล้วล่ะนะครับ สำหรับผู้เฒ่าแล้ว เนี่ย หญ้าก็เริ่มหญ้าแล้วลุงก็จะได้ตัดแล้วมั้งฝนลงก่อนให้มันอากาศมันเย็นกว่านี้สักก่อน นี่อีกต้นหนึ่งเนี่ยผักหวานนี่ลีอยู่น้ำพุ่มกล้วยนี่ อยู่ข้างต้นแดงแล้วครับเบียดกันขึ้น แล้วลุงสิเอามีดมาตัดใบกล้วยออกจากมันอยู่ มันบ่ถึกแดดนะครับเนี่ยงามัน เถียงนาน้อยของลุง ยางรอหน้าเมื่อยหรือมันยางไปแล้วมันขี้ข้านไป เฮียนหลังใหญ่กัด มานั่งเศร้าไม่แห้งอยู่นี่ครับนี่เถียงนาน้อยหลบแดดหลบฝน น้ำกินก็มีพร้อมอยู่นี่ นะครับ ซื้อน้ำมาไว้ นี่ใครอยากมากิน พัดลมห่างๆเอามาถิ่มไว้นี่คันเอาดีมาไว้เขาสิลักเอา ครับเก้าอี้ตัวหนึ่งพอได้เอ็น เนี่ยไม่เหลืออยู่นี่ก็น่าจะได้จัก4 เต่าประมาณนี้แหละครับบ่เกิน4 เต่าดอกไม้อยู่นี่ทั้งไม้ไผ่ไม้หมู่นี่ อันนี้ต้นลีลาวดี ตัดออกมาตั้งแต่บ้านจักจะไปถิ่มใส่ก็แล้วมาถิ่มไว้ดีว่าล่องเผาถ่านมันสิเป็นถ่านให้บ่บุมันสิไหม้ให้บ่บุเนี่ยท่านได้ลองมึงอยู่ อันนี้สะเดาหวานว่าซั่นนี่ ยายซื้อมาปลูกให้ว่าลูกเขยมักกินของขมพะนะ มักกินผักกระเดาซื้อมาปลูกไว้ให้ผักสะเดาหวานก็แซ่บอยู่ บ่ขมหลายครับมันๆนี่4 ปีแล้วนี่ได้กินดอกมา2 ปีแล้วมันเป็นกิ่งตอนครับ อันนี้ก็สะเดาดำลุงซื้อมาแตะโคราชพุ่นน่ะ เนี่ย ซื้อมาแตะโคราชต้นน้อยๆอยู่นี่ปลูกได้4 ปีหัวก็เป็นดอกปีนี้ลุงมาได้เก็บกินอยู่ ตอนมาน่ะมัน หัวก็ออกดอกกำลังตุ่มๆบ่ทันได้พอกินมาบัดรุ่นหรือแก่ซ้ำ เนี่ยเป็นหมากเต็มอยู่นี่ ขนุนพันท่องประเสริฐปลูกได้3 ปี แล้งหลายลุงบ่มาตายซ้ำเนี่ยเห็นบ่นี่ เป็นแต่เสียดายอยู่ท่องประเสริฐกำลังงาม ต้นผักกามก็มีนี่ต้นผักกาม ขอมาจากหมู่อยู่หนองบัวลำภูอยู่เฮียนเขามันมีต้นผักกามเขาก็เพาะไว้ขอมาได้2 ต้น เนี่ยต้นหนึ่ง บ่ตายหรอกครับผักกามนี่ทนอยู่ เป็นแต่ได้ขั้นสมอยู่กับเจ้าของบ่ตายหิจัก เนี่ยตะไคร่นะครับลุงก็ว่าฝังทิ่มไว้ มันเป็นตะไคร่หยวกก็สั่นเนี่ยขอนำ ลูกศิษย์มา ขุดมาให้กอหนึ่งก็เลยมาขยายทิ่มไว้ ตะไคร่หยวกหอมดีครับ หอมดีอยู่แซ่บอยู่ อ่อนดีขาวใหญ่นะครับ เนี่ยมีหมกฮวงอยู่2 ต้นนี่ เขาเอิ้นว่าพันธุ์บ่มักดีว่าสั่นเนี่ยมันเป็นเลยว่าพันธุ์บ่มักดีมันเกิดเอาเองเอิ้นว่าพันธุ์เหี้ยว่าสั่นเนี่ยพันธุ์เหี้ยเอิ้นว่าพันธุ์บ่มักดีมีอยู่2 ต้นครับเป็นหมากอยู่หมดปีเนี่ย ได้กินลูกมา2 ปีแล้วครับทั้งหน่วยสุกทั้งบ่สุกก็ไปตำ นะครับ กินบ่ทันก็แล้วก็เด็ดไปฝากพี่ฝากน้องฝากหมู่ฝากพวกไป ทั้งหน่วยสุกทั้งหน่วยดิบ เอาไปตำปั่นกันกินครับปั่นกันกิน นี่แหละครับชีวิตของ ชาวไร่ชาวนาเนาะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตามภาษาวิถีของคนบ้านนอกนะครับ ลุงก็เป็นลูกไทบ้านนอกบ้านนาเฮานี่ละมีความสุขหลายก็ได้อยู่กับธรรมชาติแบบนี้นะครับ มันเคยเฮ็ดตั้งแต่น้อยๆมาพ่อแม่พาเคยเฮ็ด ก็เลยได้เฮ็ด นะครับ ม่วนเด้อล่ะมีความสุขครับ บ่ได้ว่ามีความทุกข์ได้เฮ็ดแนวบ่นี่มีความสุขหลาย ได้เฮ็ด ได้ออกกำลังเฮ็ดได้อยู่ได้กินพร้อม เลยกลายเป็นคนบ่ขี้คร้านนั่นนะสรุปแล้วนะครับ ล่อให้เจ้าของเป็นคนบ่ขี้คร้านกันบ่เฮ็ดหยังก็กลายเป็นคนขี้คร้านมีตั้งแต่นอนเบิ่งแต่โทรทัศน์กินแล้วก็นอนจังแล้วก็ลงพุง ใส่มันในเส้นเลือดเบาหวานถามหาอีก ตั้งแต่เฮ็ดอยู่จั่งซี้มันก็ยังเป็นอยู่ครับนี่ จักเบาหวานกำลังสิมาว่าซั่นหมอว่าเอาให้อยู่เด้อพ่อว่าซั่น นะครับไขมันก็สูงหมอให้กินยาอยู่นี่ คุมยามาได้2 เดือน3 เดือนแล้วนี่ จักสิลงได้ส่ำใด นี่คือ คน นะครับ สิ้นสุดว่าเป็นกันว่าตายซะก่อนมันตายให้ยากันบุราที่ซ่อมเบิง เอาอยู่ให้มีความสุขนะครับกินให้แซ่บนอนให้หลับก็เป็นเพียงพอละ มีเงินใส่สุขภาพแข็งแรงเอา สู่กันต่อไป มักมีครับมีอยู่3หน่วยต้นนี่ต้นบ่ทันใหญ่ นะครับหน่วยหนึ่งอ่ะสูงๆเลยนี่2หน่วยข้างล่าง ปีกายก็แต่3หน่วย4หน่วยนี่ละต้นนี้ก็ได้แซ่บอยู่ เนี่ยต้นนี้ก็หัวก็ออกหน่วยปีแรกนี่ จักพันนี่ยังดอกนี่ชื่อบ่ได้แล้ว ยายกับตาตัวเพิ่นเอามาปลูกไว้นี่ได้4 ปี 5 ปีแล้วบางต้นหัวก็ออกหน่วยได้2หน่วยปีนี่ นี่ครับพี่น้องกล้วย ที่ลุงปลูกไว้ขนาดว่ามันขึ้นคนเป็นต้นเก่านะครับเนาะก็ยังได้หลายเครือลุงบ่มาเดือนกว่าๆน้อยๆนี่ ก็มีกล้วยอยู่ตั้ง7เครือครับนี่ ที่มัน ข้อหักลงนะครับมันเป็นกล้วยหนาแรงก็อาจจะหน่วยบ่ค่อยงามคักปานใด แต่ก็กินได้ล่ะครับ นี่บ่ขี้คร้านเฮ็ดมันก็มีอยู่มีกินแบบนี้แหละนะครับเนาะมันหลายจังซี่ก็แจกจ่ายไปแน่ละก็เหลือก็ขายครับได้100 200ก็พอได้ค่าน้ำมันรถค่าแก๊สมานะครับ ย่างเลาะหน้าล่ะพี่น้องเมื่อยละ กินน้ำพักซะก่อน มื้ออื่นเช้าสิพาเลาะ อีกซีกหนึ่ง ซีกสวนผลไม้ ปลูกไว้หลายอยู่ยายเพิ่นก็ปลูกลุงก็ปลูกผสมประสานกันไปนะครับมันมีอย่างเนี้ยแล้วมื้ออื่นเช้าจังไปเบิ่งนำกันมื้อนี้มันค่ำแล้วไปเลาะกับทาลูกออกมาก็สิบ่งาม มื้ออื่นเช้านะครับเนาะอากาศสดชื่นยามมื้อเช้าจังมาเบิ่งกัน